บ้านยกใต้ถุนรีโนเวทใหม่ ทำเลดี จังหวัดลำพูน วันนี้นะครับ Sawasdee Land&Home นะครับ จะพาทุกๆท่านนะครับ มาชมบ้านหลังนี้กันนะครับ เป็นบ้านรีโนเวทใหม่ และที่สำคัญนะครับ เป็นบ้านยกใต้ถุนด้วยนะครับ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน แต่บอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้สามารถเพิ่มห้องนอนได้มากกว่า สาม ห้องนอนด้วยซ้ำนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้จังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกัน ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ติดถนนนะครับผม และพื้นที่หน้าบ้านนะครับ ยังพอเหลือให้ปลูกดอกไม้ประดับได้ด้วยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านยกใต้ถุนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นบ้านที่หลังสูงมากๆ ในภาพนี้อาจจะดูไม่สูงมาก แต่ถ้าเป็นตัวจริงเนี่ย ถือว่าเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากๆ หลังหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ พื้นที่หน้าบ้านนะครับ เป็นพื้นที่ลานกว้างนะครับ สามารถวางต้นไม้ที่เป็นกระถางเนี่ยได้เยอะมากๆ หรือท่านใดนะครับ จะทำเป็นโรงจอดรถที่จอดรถก็ได้เช่นกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับผม เนื้อที่เนี่ย หนึ่งร้อยหก ตารางวาเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใต้ถุนบ้านหลังนี้นะครับ ยังทำเป็นโรงจอดรถด้วยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆนะครับผม และตรงนี้นะครับสำคัญเลยนะครับ สามารถ อะแดป ไปเป็นอย่างอื่นได้นะครับ จะทำเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ทำได้หลากหลายมากๆนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างมากๆ ถัดมาด้านหลังนะครับ ก็จะเจอกับห้องครัวนะครับ เดินถัดมาด้านหลังก็ยังมีพื้นที่เหลือให้ใช้สอยได้เยอะอีกเช่นเดียวกันครับ ในส่วนตรงนี้นะครับยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับผม จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ หลังติดน้ำด้วยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ เวลาฝนลงมาเนี่ย น้ำก็จะไหลไปข้างหลังทีเดียวเลยครับผม ข้างๆก็จะมีพื้นที่เหลือประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเหมาะกับการอยู่แบบครอบครัวใหญ่มากๆนะครับ เพราะพื้นที่เยอะมากๆ หากท่านใดนะครับดูในคลิปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเล็กจังเลยนะครับสามารถนัดชมบ้านตัวจริงได้นะครับผมหากท่านใดสนใจสามารถทักมาสอบถามเราได้เช่นกันครับเข้ามานะครับประตูนะครับจะเป็นบานกระจกนะครับผมเป็นบานเลื่อนนะครับพอเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับสามารถทำเป็น พื้นที่นั่งเล่นหรือว่าห้องนั่งเล่นห้องรับแขกได้เลยนะครับถัดไปนะครับเดินขึ้นไปทางขวามือขึ้นบันไดเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องนอนทั้งหมดสองห้องนะครับในฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับเป็นห้องนอนที่ขนาดกำลังพอดีสามารถทำเป็นห้องนอนเด็กห้องนอนเอ่อสำหรับเด็กเล็กได้เด็กโตได้นะครับในส่วนฝั่งซ้ายมือก็เช่นเดียวกันนะครับระบบทุกอย่างนะครับไฟน้ำนะครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วท่านแค่หิ้วกระเป๋าหิ้วเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเนี่ยก็อยู่ได้อย่างสบายใจเลยครับถัดมานะครับก็จะเป็นห้อง Master Room นะครับเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับก็ไม่เล็กเลยนะครับเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมไม่อึดอัดนะครับผมสามารถอาบน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างชัดเจนครับ อ่ะพอออกมานะครับ ก็จะเจอโซนที่เป็นโซนกว้างๆตรงนี้นะครับ สามารถทำเป็นที่รับประทานอาหารหรือโซนรับประทานอาหารได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นห้องน้ำในส่วนของกลางบ้านนะครับผม ก็จะมีขนาดที่กำลังพอดีเลยนะครับ เป็นแนวลึกเข้าไป ห้องครัวนะครับผมมีซิงค์เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีเคาน์เตอร์ที่ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ มีหน้าต่างมองออกไปข้างนอกนะครับ ในส่วนของบรรยากาศในรอบหมู่บ้านนะครับ บอกได้เลยว่าเงียบสงบมากๆนะครับ เพราะว่ารอบๆหมู่บ้านเราเนี่ยก็จะมีแต่ชาวบ้านนะครับ มีคนมีผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเขาก็จะเข้าใจในเรื่องของความสงบความเงียบอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมาะมากๆสำหรับการอยู่อาศัยพักผ่อนนะครับ ทำเลดีมากๆนะครับ เพราะว่าหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ด้านหลังเนี่ยติดคันคลองชลประทานด้วย ห่างจากสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีลำพูน แปด กิโลเมตรห่างจากนิคมลำพูน แปด กิโลเมตร เช่นเดียวกันนะครับ หรือท่านใดนะครับจะไปสนามบินเชียงใหม่เนี่ยก็ ยี่สิบ กิโลเมตรเพียงเท่านั้น บอกได้เลยว่าเดินทางสะดวกมากๆนะครับ เป็นทำเลที่ถือว่าดีมากๆเลยเช่นเดียวกัน หากท่านใดนะครับสนใจก็สามารถทักมาสอบถามเราได้ที่ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างเลยครับ วันนี้นะครับ Sawasdee Land&Home ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ เจอกันครับ